หมายความว่ายังไงนนท์
จะหมายความว่ายังไงอะผมเลือกแม่ผม ถ้าคุณยังรังเกียจแม่ผมอยู่อะ เชิญคุณอยู่คนเดียวไปเถอะ
ได้ แต่คุณห้ามเอาลูกไปต้นหอมต้องอยู่กับฉัน
ไม่ค่ะ ต้นหอมไม่อยู่กับแม่ใจร้ายแบบนี้หรอก ต้นหอมจะไปอยู่กับคุณพ่อกับคุณย่าค่ะ
ต้นหอมแกเป็นลูกฉันนะแกต้องอยู่กับฉันสิ
โอ๊ย ไหม
แม่ทำอะไรอ่ะ
พอดีแม่หิวนะไหม แม่เห็นข้าวเหนียวไก่ทอดน่ากินดี แม่กินได้ไหม
ไม่ได้ ฉันจะเอาให้ลูกฉันกิน
ไม่เป็นไรจ้ะ แบ่งให้ย่ากินด้วยก็ได้จ้ะ
ไม่ได้นะต้นหอมเดี๋ยวหนูกินไม่อิ่ม
ผมกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ ทุกคนครับพ่อกลับมาแล้วมีของฝากมาเต็มเลยนี่ ไหมต้นหอม อยู่ไหนกันเนี่ย
เย้ มีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็มีของโปรดต้นหอมทั้งนั้นเลยนี่
โห
แล้วมีของใหม่ด้วยไหมจ๊ะ
มีสิครับ เออแล้วก็มีของแม่ด้วยนะ
แม่เขายังไม่หิวแล้วค่ะ ใช่ไหมคะแม่
ใช่จ้ะ แม่ยังไม่หิวหรอก ลูกๆกินกันก่อนเถอะ เดี๋ยวแม่กินทีหลังก็ได้
ถ้างั้นผมตามใจแม่แล้วกันครับ ดูซิพ่อเอาอะไรมาฝากบ้าง ตะดา
ว้า วของโปรดหนูเลยนี่
โอ้ย
ปลาดอลลี่
นี่หอมมาก น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ด้วย อืม อืม กินซะ
ไหมเอาของเหลือไว้ให้แม่กินอีกแล้วเหรอ
ของเหลือที่ไหนนี่แค่กินไม่หมด
ไหมรู้ไหมว่ามันไม่ดีนะลูก
ไม่ดียังไง หนูไม่ได้ปล่อยให้แม่อดอยากซะหน่อย หรือแม่กินไม่ได้ ไม่ต้องกินก็ได้นะ อ๋อ แล้วเรื่องเนี้ยอย่าให้นนท์รู้นะ ถ้าแม่ไม่อยากให้ลูกชายของแม่ไม่สบายใจ
สบายไหมจ๊ะย่า
ต้นหอมมาหาแม่ แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้คุยกับย่าทำไมไม่ฟังแม่
แต่ย่าเหงานะคะ ตั้งแต่ย่าเข้ามาอยู่กับเราทำไมแม่ไม่ให้ต้นหอมคุยกับย่าเลยล่ะคะ
แม่ไม่ชอบ ครอบครัวเรามีกันอยู่สามคนพ่อแม่ลูกก็ดีอยู่แล้ว ถ้าย่าจะมาอยู่ที่นี่แล้วไม่มีใครสนใจย่าเนี่ยเดี๋ยวย่าก็กลับไปเองนั่นแหละ
แต่ว่า
จะขัดใจแม่เหรอต้นหอม
ไม่ค่ะ ต้นหอมไม่คุยกับย่าก็ได้ค่ะ
ดี ถ้าดื้อเนี่ยแม่ไม่ซื้อขนมให้อีกนะเข้าใจไหม
ค่ะแม่
ออกไปรอแม่ข้างนอกไป ไหมมีอะไรจะขอแม่หน่อยได้ไหม
ได้สิไหมมีอะไรเหรอลูก
ถ้าแม่จะอยู่ที่เนี่ยแม่ต้องห้ามยุ่งกับทุกคนในบ้านตกลงไหม
ทำไมล่ะไหม
แม่รู้ตัวไหมว่าแม่เป็นส่วนเกินของครอบครัวนี้อ่ะ แม่ควรจะกลับไปอยู่บ้านของแม่คนเดียวมากกว่า
แม่เป็นแม่ผัวไหมนะ ไหมจะมาห้ามไม่ให้แม่ยุ่งกับลูกชายแล้วไม่ให้คุยกับหลานได้ยังไงอะลูก
คำว่าครอบครัว มันมีกันอยู่สามคน พ่อแม่แล้วก็ลูก ไม่มีคำว่าแม่ผัว
ไหม
ทำไม ถ้าแม่ทำไม่ได้อะก็กลับบ้านไปสิ
แม่ครับ แม่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอครับ
แม่ก็มารอนนท์แหละลูก พอดีแม่มีเรื่องจะคุยกับนนท์หน่อยนะ
อ้าวแม่ ไหนบอกว่าจะย้ายมาอยู่กับเราที่นี่ทำไมกลับบ้านไปอยู่คนเดียวอีกแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิครับแม่ ไปอยู่คนเดียวแบบนี้ผมเป็นห่วงแย่
ไม่ต้องห่วงแม่หรอกแม่อยู่ได้ ต้นหอมย่ากลับแล้วนะลูก ย่ารักต้นหอมนะ
แล้วต้นหอมจะไปหานะจ๊ะ
ถ้าต้นหอมคิดถึงย่า ก็ให้พ่อพาไปหาย่านะลูกนะ
จ้ะ
นนท์คะ แม่เขาจะกลับก็รีบไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวแม่เขาจะเปลี่ยนใจ เอ้ย เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อนนะคะ
แม่ไม่เปลี่ยนใจแน่นะครับ
ไม่นะลูก รีบไปกันเถอะ ไปแล้วนะลูก
จ้ะ
นะครับแม่
เป็นไงสำเร็จไหมพี่ไหม
สำเร็จสิวะ <laughs> ต้องขอบใจแกมากนะเว้ย ที่ช่วยหาวิธีบีบแม่ผัวจนหนีกลับบ้านนอกมาเลยอะ
คนแก่น่าเบื่อจะตายไม่มีใครอยากให้อยู่บ้านด้วยหรอก
ใช่ ฉันนะทั้งรำคาญทั้งอึดอัด น่าเบื่อมากเลยอะ
แม่คะ
ว่าไงลูก
ต่อไปถ้าแม่แก่แล้ว แม่ต้องอยู่คนเดียวนะคะ เพราะคนแก่คงน่าเบื่อค่ะ
นี่ต้นหอมพูดกับแม่อย่างนี้ได้ไง ลูกต้นหอม
เด็กมันได้ยินแบบไหนมันก็พูดไปแบบนั้นแหละพี่ไหมระวังนะจะโดนลูกทิ้งตอนแก่เอาอ่ะ
นางฟ้า ปากเหรอเนี่ยฮะ นนท์ จะไปไหนอะคะ
ผมจะไปอยู่กับแม่ของผม
ทำไมอะคะ คุณจะไปอยู่กับแม่ทำไม
ผมมีแม่ของผมเพียงคนเดียว ถ้าแม่ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้ ผมก็จะไปอยู่กับแม่ของผมที่นู่น
นี่คุณแม่ฟ้องอะไรคุณอีกอะ
คุณย่าไม่ได้ฟ้องค่ะ หนูเป็นคนบอกคุณพ่อเอง ว่าแม่ทำอะไรกับคุณย่าบ้าง
ต้นหอม แม่เป็นแม่หนูนะทำไมไม่อยู่ข้างแม่ล่ะ
ก็ต้นหอมเขารู้ไง ว่าอะไรดีอะไรชั่วคุณเป็นแม่ด้วยซ้ำยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือผิดชอบชั่วดีอะ
นนท์ ไหมแค่อยากมีครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ลูกอะไหมผิดอะไรอะ
ไหมนี่คุณยังไม่สำนึกอีกหรือไงอะ ถ้าคุณยังเห็นแก่ตัวอยู่แบบเนี้ย เราก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้
หมายความว่ายังไงนนท์
จะหมายความว่ายังไงอะผมเลือกแม่ผม ถ้าคุณยังรังเกียจแม่ผมอยู่อะ เชิญคุณอยู่คนเดียวไปเถอะ
ได้ แต่คุณห้ามเอาลูกไปต้นหอมต้องอยู่กับฉัน
ไม่ค่ะ ต้นหอมไม่อยู่กับแม่ใจร้ายแบบนี้หรอก ต้นหอมจะไปอยู่กับคุณพ่อกับคุณย่าค่ะ
ต้นหอมแกเป็นลูกฉันนะแกต้องอยู่กับฉันสิ
โอ๊ย ไหม ใครจะปล่อยให้ลูกอยู่กับแม่ที่ใจคับแคบอย่างเธอ ไปกันเถอะต้นหอม
หอม ต้นหอม นนท์ แม่รู้ตัวไหมว่าแม่เป็นส่วนเกินของครอบครัวนี้อ่ะ แม่ควรจะกลับไปอยู่บ้านของแม่คนเดียวมากกว่า
แม่เป็นแม่ผัวไหมนะ ไหมจะมาห้ามไม่ให้แม่ยุ่งกับลูกชายแล้วไม่ให้คุยกับหลานได้ยังไงอะลูก